สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับรายการเลขคลิกชีวิต สามสองแปดเก้า ค่ะ แล้ววันนี้หมอปอก็ยังติดค้างกับคุณผู้ชมในเรื่องของเลขปลอดภัยในการใช้งานในเบอร์โทรศัพท์ว่าจะมีคู่อะไรบ้างนะคะ ซึ่งก่อนที่เราจะไปถึงจุดนั้น เราก็ต้องมาทบทวนกันนิดนึงว่า ในเบอร์โทรศัพท์ของคนเราเนี่ยมีทั้งหมด สิบคู่เลขด้วยกันตราบใดที่เรายังอยู่ในเมืองไทยนะคะ เบอร์โทรศัพท์อ่าไม่ใช่สิบคู่เลขสิบตัวเลขด้วยกันนะคะ ซึ่งโครงสร้างก็คือ ศูนย์ แปด หนึ่ง หรือจะเป็น ศูนย์ เก้า เก้า หรือจะเป็น ศูนย์ อะไรก็ตาม ศูนย์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แล้วกันนะคะ แล้วก็ตามด้วยเลขอีก เจ็ดหลักท้ายนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ซึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ก็ถูกดึงออกมาได้เป็นทั้งหมดหกคู่เลขนะคะ ตามชาร์ตเลยอย่างที่เห็นการดึงออกมายังไงให้ดูตามนี้นะคะ และที่เราติดค้างกันก็คือเลขกลุ่มสีเขียวนั่นเอง เลขกลุ่มสีเขียวจะเป็นเรื่องของเลขแห่งความปลอดภัยในการใช้งานในเบอร์โทรศัพท์ค่ะ ซึ่งเป็นพลังเลขที่หยิบมาใช้งานได้เลย โดยที่ไม่ต้องไปตะขิดตะขวงใจว่าจะมีผลเสียผลร้ายอะไรกับตัวเองหรือเปล่า แต่วันนี้ที่เราจะมาเล่าให้ฟังก็คือว่าเลขแต่ละคู่เลขถึงแม้ว่าจะอยู่ในกลุ่มสีเขียวที่บอกว่าใช้งานได้เลยเนี่ยแต่ละคู่เลขก็มีคุณสมบัติและมีคุณลักษณะที่แตกต่างกันไป ซึ่งเราต้องมาเลือกดูค่ะว่าเลขอะไรเหมาะกับอาชีพการงานของเรา หรือว่าคู่เลขอะไรที่เหมาะกับลักษณะในตัวเราหรือจุดเด่นที่เราอยากจะให้มันฉายออกมาชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ เราเริ่มกันเลยค่ะ วันนี้สำหรับเลขคู่แรกนะคะ เลขคู่แรกจะเป็น เรื่องของ การเจรจาที่น่าเชื่อถือ นั่นก็คือคู่เลขแรก หนึ่ง สี่ และ สี่ หนึ่ง ค่ะสำหรับ หนึ่ง สี่ และ สี่ หนึ่ง บางทีเราพูดขึ้นมาอาจจะยังงงว่าเอ๊ะมันจะมาเจรจาน่าเชื่อถือได้ยังไงอะอธิบายหน่อยสิค่ะแน่นอนค่ะ เลขหนึ่งเป็นพลังของดาวอาทิตย์นะคะ เป็นความเชื่อมั่น เป็นความโดดเด่น เป็นความที่เหมือนมีเอกสิทธิ์ในตัวเองในคำพูดของตัวเองอยู่แล้วนะคะ แล้วก็โดดเด่นมากเป็นผู้นำที่ดี ส่วนเลขสี่เป็นเรื่องของการเจรจาสื่อสารค่ะ ดังนั้นเมื่อ หนึ่ง สี่ หรือว่า สี่ หนึ่ง รวมตัวอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยจะกลายเป็นพลังของการเจรจาที่น่าเชื่อถือ และให้สังเกตนะคะ คนที่มีเลข หนึ่งสี่สี่หนึ่ง ในเบอร์โทรศัพท์ เขาจะเป็นคนที่ไม่พูดอะไรที่ไร้สาระ แต่ว่าจะเป็นคนที่พูดอะไรที่ทำให้เราเข้าใจได้เร็ว แล้วก็จะมีการเรียบเรียง มีการ present มีการนำเสนอข้อมูลนั้นๆได้ดีมาก ทำให้เราเข้าใจในลักษณะที่มีแต่เนื้อ ส่วนน้ำเนี่ยเขาไม่ค่อยพูดหรอกค่ะ ซึ่งข้อดีของ หนึ่งสี่สี่หนึ่ง สำหรับผู้ใช้แล้วนะคะ จะสังเกตว่าถ้าไปค้าขายหรือขายของหรือเป็นเซลล์ หรือเป็นนักวิชาการ คุณจะพูดให้คนรอบตัวไม่น่ารู้สึกไม่น่าเบื่อในการฟังคุณ น่าฟัง และอีกอย่างเขาเรียกว่าเป็นเลขปิดการขายค่ะ ในเมื่อพูดพูดไปแล้ว มีการสรุปความด้วยนะ ว่าโอเคไหมตามที่พูดมาผู้ฟังจะเห็นดีเห็นงามในสิ่งที่เขาพูดค่ะ นี่ก็คือความโดดเด่นของ หนึ่งสี่สี่หนึ่ง อ้าวแล้วมีอีกเรื่องอยากจะบอกสำหรับนักเรียนนะคะ นักศึกษาที่กำลังเรียนหนังสือหรือผู้ที่ต้องใช้ความจำเยอะๆหน่อย หรือผู้ที่อยู่กับเอกสารเนี่ย หนึ่งสี่สี่หนึ่ง มีความเหมาะสมมากค่ะ เพราะเป็นเลขของความละเอียดนะคะ อีกหนึ่งข้อ อุ้ยดีเหลือเกิน หนึ่งสี่สี่หนึ่ง จะเป็นเรื่องของผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค่ะ เพราะด้วยบุคลิกของการพูดจาที่มีความนอบน้อมด้วยในตัวเอง มีการสื่อสารที่รู้จักพูด รู้จักจาวางตัวเป็น ทำให้ผู้ใหญ่รักและอุปถัมภ์ค่ะ และเราก็มารู้จักกับพลังเลขคู่ต่อไปนะคะ ซึ่งจะคล้ายๆกันเลย นั่นก็คือ หนึ่งห้าห้าหนึ่ง สำหรับ หนึ่งห้าห้าหนึ่ง เท้าความก่อนค่ะ หนึ่ง ก็เป็นพลังดวงอาทิตย์อย่างที่เราบอก เป็นเรื่องของความมั่นใจ ความโดดเด่น ความเป็นที่หนึ่ง แล้วก็เป็นผู้นำ ส่วนเลขห้า เป็นพลังของสติปัญญา ความรอบคอบ ความมีสมาธิและความฉลาดค่ะ ดังนั้น หนึ่งห้าห้าหนึ่ง เมื่อประกอบรวมกันแล้วเนี่ย ทำให้บุคคลคนนั้นมีบุคลิกที่น่าเชื่อถือศรัทธา แล้วก็ยังมีเรื่องของการเจรจาการพูดจาที่ดูแล้วน่าเชื่อถือเขาจริงๆ แล้วก็ดูมีความยุติธรรมในตัวเอง มองโลกในแง่ดีนะคะ ดังนั้นสิ่งที่เขาได้ไปเรียนรู้มายังมีเรื่องของการที่ชอบเรียนรู้ แต่เรียนรู้มาเขาจะไม่อยู่นิ่งๆ เขาจะพยายามบอกกล่าวให้กับคนรอบตัวหรือคนที่สนใจในเรื่องที่ที่เขาศึกษามาเนี่ยมาถามเขาแล้วเขาก็เต็มใจที่จะสอนได้เป็นอย่างดีค่ะ และเลขคู่นี้นะคะ หนึ่งห้าห้าหนึ่ง เรียกว่าเป็นเลขสติปัญญา เป็นเลขของความมีสมาธิในการดำเนินชีวิตด้วย เลขแบบนี้ค่ะ บุคลิกจะเป็นบุคลิกที่นอบน้อม ยอมรับฟังเหตุผลของผู้อื่น และพร้อมที่จะให้ความรู้กับผู้อื่น แน่นอนค่ะ ผู้ใหญ่รักใคร่และอุปถัมภ์เช่นเดียวกันนะคะ เรามารู้จักคู่เลขดีๆ อีกหนึ่งคู่เลข ซึ่งจะอาจจะดูหนักไปนิดนึงเรื่องของการเก็บเงินเก็บทองนะคะ แต่ว่าเรื่องอื่นก็ดีมากๆค่ะ นั่นก็คือ หนึ่งหกหกหนึ่ง นะคะ เท้าความอีกแล้ว หนึ่ง คือพลังดวงอาทิตย์คือความโดดเด่น ด้านของความเด่น ความเป็นผู้นำ ความมั่นใจในตัวเอง ส่วนเลขหกเป็นเลขอะไร ส่วนเลขหกเป็นพลังแห่งดาวศุกร์ค่ะ เป็นพลังแห่งการเข้าถึงจิตใจคน เป็นคนที่มีอารมณ์ศิลปะ แล้วก็เป็นคนที่ เอ่อ เขาเรียกว่ารู้จักถึงการที่จะเอาใจคน เมื่อ หนึ่งหนึ่งหกหกหนึ่ง รวมกันแล้วเนี่ย ในเมื่อรู้จักจิตใจคน รู้จักวิธีการต่างๆ ที่จะเอาใจคนแล้วเนี่ย เขาก็จะมองเรื่องของการใช้จ่าย การใช้งบประมาณ ที่จะต้องจัดสรร แบ่งส่วนนั้นส่วนนี้ให้เหมาะกับรายรับรายจ่าย แล้วก็ให้ใช้ได้คุ้มค่ากับทุกสิ่งอย่างที่เขาคิดจะทำนะคะ เรียกว่าเป็นเลขของการมองการไกลวิสัยทัศน์ดีนั่นเองนะคะ ซึ่ง ส่วนนี้จะเหมาะกับผู้บริหารด้วยเหมาะกับผู้ที่เขาเรียกว่าอาจจะยังไม่มีจุดหมายในชีวิตและพอใช้เลขคู่นี้พลังของการมีวิสัยทัศน์และการมุ่งมั่นในความความหวังที่ตัวเองตั้งไว้หรือจุดประสงค์ชีวิตที่ตัวเองตั้งไว้เนี่ยเขาจะต้องไปให้ถึงค่ะเรียกว่าเลขนี้เป็นเลขของมองการไกลวิสัยทัศน์ดีและได้ในเรื่องของการเก็บเงินเก่งด้วยนะคะจะใช้ทุกอย่างอย่างคุ้มค่า แต่จะมีเรื่องนึงที่อาจจะดูแบบน่าน่าคิดนิดนึงนะคะสำหรับคนที่อยากจะแต่งงานไวๆสำหรับหนึ่งหกหกหนึ่งเนี่ยไม่เหมาะนะคะเพราะว่าเป็นเลขที่ค่อนข้างจะละเอียดและใช้สติใช้ความมีเป้าหมายในชีวิตในการเลือกคบคนคบใครสักคนหนึ่งเขาค่อนข้างจะต้อง คิดกลับไปกลับมาว่าเหมาะกับเขาไหมคบกันไปแล้วจะรอดไหมหรือว่ามีแผนในอนาคตว่าจะแต่งงานกันเมื่อไหร่คือทุกอย่างไม่มีคำว่ารถด่วนไม่มีคำว่าทางด่วนมีแต่ว่าเป็นไปตามสเต็ปนะคะก็เลยมีผลนิดนึงอาจจะทำให้แต่งงานช้าแต่ได้แต่งงานและได้แต่งงานกับคนดีๆด้วยค่ะ เรามามองกันที่อีกหนึ่งคู่เลขนะคะซึ่งเป็นเลข ปลอดภัยในการใช้งานอยู่ในกลุ่มสีเขียวอย่างแน่นอนนะคะนั่นก็คือหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งอ้าวเท้าความไปอีกแล้วหนึ่งก็ดวงอาทิตย์สงสัยจะจำได้แล้วเทปนี้นะคะว่าหนึ่งก็คือดวงอาทิตย์ความมั่นใจความมั่นคงความเป็นผู้นำตามด้วยเลขเก้านะคะเลขเก้าเป็นพลังแห่งดาวเกตการเข้าถึงไม่ว่าด้าน ไอ ที ไม่ว่าจะด้านภาษาต่างประเทศนะคะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นการผลักดันให้เข้าถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ง่ายด้วยนะคะเนื่องจากดาวเกตเนี่ยถ้าแปลตรงๆก็คือว่า ต่างระบบ ต่างมิติอย่างนั้นก็ได้นะคะพอหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งรวมกันแล้วเกิดอะไรขึ้นคนคนนั้นค่ะจะเป็นคนที่เด่นดังเด่นดังเพราะอะไรเด่นดังเพราะบุคลิกเขาก็จะไม่ซ้ำใครแนวความคิดวิสัยทัศน์เนี่ยจะแตกต่างแต่ประสบผลสำเร็จนะคะคือเป็นความแตกต่างที่ไม่ซ้ำใครในในสังคมหรือว่าอาจจะไม่เหมือนใครเลยแต่ปรากฏว่าเขาเนี่ยมีแนวคิดที่แตกต่างแต่สามารถที่จะนำสิ่งแปลกใหม่เข้ามาใช้และผู้คนยอมรับด้วยรวมมาถึงการเรื่องเก่งภาษาเก่ง ไอ ที นี่แน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าเป็นพลังของดาวเกตช่วยส่งเสริมและเมื่อมาคู่กับพลังแห่งความมั่นใจในตัวเองคือพลังดวงอาทิตย์เขาจะกล้าคิดกล้าทำกล้าวางระบบ และเรื่องของภาษาเนี่ยเป็นความเก่งส่วนตัวอยู่แล้วที่มาด้วยดาวเกตดังนั้นค่ะไม่ต้องบอกเลยว่าเลขหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเนี่ยโดดเด่นและดีแค่ไหนทำให้คนคนนั้นเป็นคนเด่นดังมีชื่อเสียงและเป็นที่ยอมรับด้วยความสามารถนะคะบางทีการยอมรับของคนเราอ่ะโด่งดังขึ้นมาเราก็มองต่อไปนิดนึงเขาโด่งดังด้วยอะไรล่ะโด่งดังด้วยความสามารถและมีความที่มีความคิดเป็นของตัวเองมีเครดิตที่คนยอมรับตรงนี้ก็เรียกว่าหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งกินขาดค่ะแล้วสำหรับหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะคะบางคนถามเพราะมันจะมีคำถามบ่อยๆเข้ามาคือว่า ในตำราโหราศาสตร์ไทยโบราณเนี่ยจะบอกว่าหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเนี่ยเป็นดวงที่ทำให้ ผู้ชายไม่กล้าเข้าใกล้ ถ้าเราอธิบายในรูปแบบปัจจุบัน ก็จริงนะคะเพราะว่าผู้ชายเนี่ยชอบจะเป็นช้างเท้าหน้าใช่ไหมส่วนผู้หญิงในสมัยอดีตมักจะเป็นช้างเท้าหลังยอมฟังตามผู้ชายทุกเรื่องทุกอย่างไม่กล้าเสนอความคิดอะไรเลยแต่ถ้าเป็นปัจจุบันลองหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งสิผู้หญิงสมัยนี้เก่งกล้าเสนอความคิดและแถมบางทียังเป็นหัวหน้าครอบครัวยังช่วยเยียวยา สามีหรือว่าผู้ชายที่แบบอยู่ในช่วงที่ลำบากแล้วผู้หญิงก็ต้องขึ้นมาเป็นหัวหน้าครอบครัวดังนั้นค่ะหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งถ้าเราจะมองว่าผู้ชายจะหลีกห่างเราไหมเป็นไปได้ถ้าผู้ชายคนนั้นใจไม่กว้างพอนะคะแต่ถ้าเป็นหมอปอหมอปอเลือกจะใช้ค่ะแล้วก็อยากจะบอกว่ามีในเบอร์โทรศัพท์ตัวเองด้วยนะคะเพราะเห็นในความดีข้อนี้ค่ะ นี่แหละค่ะก็คือเลขของกลุ่มที่ปลอดภัยในการใช้งานเรียกว่าอยู่ในชาร์ตกลุ่มสีเขียวนะคะก็คือใช้งานได้ได้เลยแต่ว่าให้ไปดูรายละเอียดว่าอันไหนเหมาะกับเราที่จะนำหยิบมาใช้ ในหกคู่เลขที่เรามีโอกาสที่จะใช้นะคะ เราก็จบวันนี้แต่เรายังไม่จบเท่านี้ <laughs> นี่สมบัติสำนวนเพราะว่ามีทางบ้านนะคะมีความเดือดร้อนใจอยากจะรู้ว่าเบอร์โทรศัพท์ของเขาเนี่ย เขาใช้อยู่เนี่ยมันมันมันเกิดอะไรขึ้นทำไมชีวิตเขาดูมีปัญหาจังเลยนะคะเราเริ่มคนแรกเลยค่ะเราเริ่มที่น้องอีฟนะคะเพราะน้องอีฟบอกว่าร้อนใจเหลือเกินอยากจะให้หมอปอช่วยดูให้นะคะหมอปอจะขอดูที่อ่าต้องดูที่เจ็ด เจ็ดคู่เจ็ด เจ็ดเลขสุดท้ายนะคะก็คือหกคู่เลข x x x ไปเลยนะคะข้างหน้าเราไม่ดู x x x หก สี่ แปด หนึ่ง สี่ หก สี่ เป็นพนักงานเอกชนโอ้โหจากเบอร์น้องอีฟนะคะสิ่งแรกที่หมอปอเห็นในด้านไม่ดีอ่ะมันโชว์ขึ้นมาชัดเจนเลยค่ะก็จะเป็นเรื่องของการมีคดีความนะคะด้วยเลขสี่แปดเลขสี่แปดปรากฏขึ้นทีไรก็คือชัดเจนว่าจะมีคดีความไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามซึ่งไม่เคยคาดคิดว่าชีวิตนี้จะต้องเจอเจอคดีความด้วยนะคะบางคนถ้าไม่ใช่เรื่องใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของการไปค้ำประกันคนอื่น หรือว่าการ การไว้ใจคนอื่นเนี่ยแล้วเผลอเซ็นเอกสารอะไรไปแล้วทำให้ตัวเองต้องเดือดร้อนไปด้วยด้วยคดีนั้นนะคะและในเรื่องของความความเสียร้ายแรงที่หมอปอเห็นตอนนี้นะคะก็คือ เรื่องของการหย่าร้างด้วยเลขแปดหนึ่ง แปดหนึ่งนี้ชัดเจนว่าไม่หย่าร้างไม่เลิกลาก็ต้องจากเป็นหรือจากตายก็คือ ชีวิตคู่ไม่ประสบผลสำเร็จแน่ๆนะคะสำหรับเลขแปดหนึ่งแล้วเนื่องจากมาโยงสี่แปดหนึ่งมีความเชื่อมโยงกันเป็นเลขที่ติดกันคู่ที่ติดกันขนาดนี้ก็คือว่าจะต้องเกิดคดีความและเกิดการหย่าร้างขึ้นหรืออาจจะเกิดการหย่าร้างก่อนแล้วเป็นคดีความต่อไปคือมันพันกันอยู่อย่างนี้ละค่ะสำหรับน้องอีฟนะคะหมอปอก็เป็นกำลังใจเนาะแต่ถ้าด้านดีสำหรับเบอร์นี้นะด้านดีมีอยู่แล้วแต่ว่าเอาจริงๆเห็นเบอร์อย่างนี้ก็อยากให้เปลี่ยนเปลี่ยนเลยดีกว่าเพื่ออนาคตที่สดใสเพราะว่าไอ้เรื่องที่เสียนะมันร้ายแรงเกินกว่าความดีที่มีอยู่ในเบอร์นะคะแต่ความดีอ่ะเราจะอธิบายให้ฟังอย่างเบอร์เบอร์ของหมอ ของน้องอีฟเนี่ยยังมีความดีเรื่องเสน่ห์ที่ผ่านมาคือน้องอีฟเป็นคนพูดจาเป็นเป็นคนที่รู้จักวางตัวเป็นในสังคมแต่งตัวดีเป็นคนมีเสน่ห์คนหนึ่งเลยล่ะ เอ่อเจ้านายก็รักนะดูแล้วเป็นคนมีเสน่ห์แล้วก็เป็นคนรู้จัก พูดเจรจาเป็นขั้นเป็นตอนมีการ present ที่ดี คือ คือความดีส่วนตัวเนี่ยมันมีอยู่แล้วแต่มันมาเสียชัดๆเลยในเรื่องของคดีความและการหย่าร้างนะคะยังไงตรงนี้ถ้ามีโอกาสเปลี่ยนด่วนๆนะเพื่ออนาคตที่สดใสนะคะด้วยความเป็นห่วงนะคะแล้วเราก็มาดูของท่านต่อไปท่านต่อไปชื่อคุณ ซี S W E คุณ ซี โอ้โห คุณ ซี นี่เป็นพนักงานบริษัทเพศชายนะคะเป็นผู้ชายเราก็ไม่ดูสามตัวแรกอยู่แล้ว X X X ไปเบอร์ของเขานะคะแปด เก้า ศูนย์ หก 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 สอง อ่าเราเห็นความหมอปอจะชอบพูดความไม่ดีก่อนความดี <laughs> ความไม่ดีของเบอร์นี้นะคะคือเขาเป็นคนที่ ค่อนข้างจะ ชอบอะไรที่มัน รูปรสกลิ่นเสียงสวยงามหอมหวนมักจะหลงอะไรไปได้ง่ายๆนะคะอันนี้คือข้อไม่ดีของเขาแล้วก็ข้อดีที่อาจจะเป็นข้อไม่ดีนิดนึงก็คือว่าเขาเป็นคนมีเสน่ห์มากแล้วค่อนข้างตาเยิ้มตาหวานเป็นคนมีเสน่ห์แบบแนวเจ้าชู้หน่อยๆเพราะเขาเป็นคน เป็นคนที่พูดจาเป็นเข้าถึงจิตใจคนได้ง่ายด้วยเลขหกหกหกนะคะและดันเป็นหกสองลงท้ายอีกคือนอกจากเข้าถึงจิตใจคนได้แล้วเป็นคนมีเสน่ห์แล้ว ก็เป็นคนดูดีมากคนนึงเลยแหละแล้วจะบอกว่าหกสองเนี่ยดูดีอย่างเดียวยังไม่พอยังเป็นคนที่ใจอ่อนกับคนที่เข้ามาอ้อนด้วยนะคะตรงนี้ก็เลยข้อดีเลยจึงจะกลายเป็นข้อเสียเพราะเนื่องจากเป็นเสน่ห์ที่มันล้นเกินไปแล้วก็เป็นเสน่ห์แห่งความอ่อนโยนอ่อนหวานด้วยนะคะ ในเรื่องข้อดีเหรอเขามีอะไรอ๋อเรื่องข้อดีก็คือเป็นคนที่ถ้าดูตรงนี้นะคะคือเขาเป็นคนมีทรัพย์สินส่วนตัวไม่ว่าจะจากมรดกหรือว่าจากทางบ้านเตรียมจะให้นะคะแล้วเรื่องของการมี sixth sense สัมผัสพิเศษเนี่ยเขาค่อนข้างมีมีเลยล่ะมีเยอะเลยล่ะและจะชอบเครื่องรางของขลังด้วยมักจะมีของอะไรดีๆอยู่ในตัวตลอดนะคะแต่เบอร์นี้จะเสียไปในเรื่องของอารมณ์ความลุ่มหลงนะคะคุณซี่โอเค เราจะมาถึงการวิเคราะห์เบอร์โทรศัพท์ของคุณนานะคะเบอร์ของคุณนาเป็นเพศหญิงทำหน้าที่เป็นเซลล์ทำหน้าที่เป็นเซลล์ เบอร์ก็คือ X X X สาม สาม หก เจ็ด ศูนย์ ห้า สอง เบอร์นี้เด่นชัดเรื่องพลังเสียของครอบครัวเรื่องของชีวิตที่ค่อนข้างพลิกคว่ำนะคะจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่ตลอดเวลากับครอบครัว แล้วก็จะเป็นลักษณะที่บางทีเรื่องเล็กนิดเดียวอะแต่ทะเลาะกันไม่จบทะเลาะกันจนเป็นเรื่องใหญ่ถึงขั้นแตกหักได้เลยนะคะอันนี้เป็นพลังเสียด้านครอบครัวแล้วก็ชีวิตพลิกคว่ำเนาะ แล้วก็ส่วนเรื่องจะมีพลังเสียชัดๆในเรื่องของการเป็น บุคคลที่ต้องทำหน้าที่รับใช้ครอบครัวไม่ว่าจะหาอะไรมาไม่ว่าจะ ทำงานเหนื่อยหนักแค่ไหน ค่อนข้างจะลำบากนะคะ คือทำงานเหนื่อยหนัก คิดงานคิดการทำงานด้วยความอดทน แต่ปรากฏสิ่งที่ได้รับเข้ามา กลายเป็นว่า จ่ายให้คนอื่นหมด ตัวเองไม่ค่อยมีความสุขสบายหรอกในชีวิตนะคะ แต่ข้อดีข้อดีสำหรับเบอร์นี้ เป็นคนขยัน เป็นคน hyper เป็นคนไม่หยุดนิ่ง เป็นคนเหนื่อยก็ทำหน่วยเหนื่อยก็สู้ และเป็นคนยอม ยอมคนในครอบครัว และมีเสน่ห์ส่วนตัวที่ที่ทำให้เขาเหมือนกับผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์นะคะ ดังนั้นค่ะเบอร์นี้ข้อเสียพลังเสียมันร้ายมาก ถึงแม้จะมีพลังด้านดี คุณนาก็เช่นกันนะคะ มีโอกาสก็เปลี่ยนเบอร์นะคะ เพราะว่าเราอย่าให้ข้อเสียมันมาทำร้ายสิ่งดีๆในชีวิตเราเลย และนี่ก็คือการวิเคราะห์เบอร์โทรศัพท์ของท่านผู้ชมที่ติดตามเรานะคะ อย่างไรนะคะ อยากจะให้หมอปอวิเคราะห์ให้แบบละเอียดอย่างนี้ ส่งข้อมูลเข้ามาได้ค่ะ ที่ Thai Reference นะคะ โดยที่ สาม หลักแรกหมอปอไม่ต้องการให้ใส่ เอ็กซ์ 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 มา แล้วก็ตามด้วย เจ็ด ตัวเลขท้าย พร้อมกับการบอก อาชีพ รวมถึงบอกบางเรื่องที่คุณอยากรู้เป็นพิเศษนะคะ เพราะบางครั้งเนี่ยอาชีพโอเคหมอปอดีใจที่ว่าบอกมาทำให้เราวิเคราะห์ง่ายขึ้น แต่ว่าเรามาเจาะลึกในสิ่งที่คุณอยากรู้มากหน่อยนะคะ วันนี้ค่ะหมอปอก็เต็มที่กับการให้ข้อมูลความรู้เรื่องของศาสตร์ตัวเลขนะคะ เราต้องขอลากันไปก่อนแล้วเราติดตามกันได้ในสำหรับครั้งต่อๆไปค่ะ วันนี้รายการเลขลิขิต สามสองแปดเก้า ขอบคุณคุณผู้ชมมากๆนะคะ ที่ติดตามชม ติดตามกันได้ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ